ทักทาย ทักทาย ทักทายสบายดียามสวยแหละ สวยเติบพี่น้อง หลังจากขึ้นแต่วัดลงไปทำบุญมานี่เนาะ ก็พากันทยอยลงมาพี้เลยพี่น้องเอ้ย ข้าวยังไงนะ ข้าวป่น ข้าวนกน้อย ข้าวนกน้อย มันแดงๆ หน่อยๆ แข็งๆ เลยข้าวเนี่ย ไปหาหน่อไม้เมือแกงก่อนพี่น้องเอ้ย งดมานี่ งดกินแนวอื่น งดกินปูกินปลา กินหอย กินกุ้ง งด เป็นวันศีลมานี่ ศีลดับ เดือน 11 ผ่านไป เดือน 12 ออกมาแล้วพี่น้อง หัวลมห้วยๆ แล้ว เนาะ ไฮ่นี่เฮ้ย เอาน่ะ เป็นตะลุกเลย น้ำขุ่นเลย เขาบ่ได้มาจอบเบิ่งเลย มีบ่ กินคู่ปีเด้ไฮ่นี่น่ะ ไป เอาแม่ <laughs> ลืม ว่างดกินปูกินปลาอยู่ ยังบอกว่าป้าใหญ่เอาแม่ป่ะ ท่านเนี่ยผมบอกอยู่ หลายคนดี มันก็ดีหลายคน ผู้หนึ่งลืมกับผู้หนึ่งท้วง ทางใดก็ไป กินหน่อไม้ก่อนมื้อนี้ หาหน่อไม้ไผ่แถวห้วยใกล้เฮือนนี่แหละ หาเอาแหนงเอาหยังมันเมือแกง คือสิอัน บ่มีชีวิตแล้ววะเนาะ <laughs> เอาเป็นพืชเนาะ นี่เป็นพืชได้ เป็นผักเป็นหยัง โอ้ย ปลายมันตกพอแฮงเลยพุ้นน่ะ
ได้นะ
นะ <laughs> ปลายมันตกพอแฮงเลย เออ
ปลายตกก็บ่บอกเนาะ
เอาสิเบิ่งเนาะ
ไปกินคือเห็นแม่มัน
หาตัดเอาขอเกาะได้เนาะ เอาขอน้อยๆ สั้นนะ เดี๋ยวหาเดี๋ยวขอก่อน มาหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย มีอยู่ได้กิน
โอ้ ว้าว น้ำก็
ตื่นเช้ามากะ เอาแม่ เอา หยุด น้ำก็ให้สิดึงไปอันนี้
เอาดึงออกเนาะ ไปทางใด
ไปทางใดก็ไป
โอ้ ปั่นข้าวเชียว
ปั่นข้าวแล้ว บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มืดฟ้ามืดฝนเด้อนี่ จักสิมืดฝน จักสิมืดลม ตะ
เนี่ยมันอยู่เนาะ
ขัวช่างว่าสิสูงขึ้น ว่าแต่แฮงต่ำลงนี่ ขัวเป็ด แต่พ่อแต่แม่พุ้นได้นี่ ขัวสองหมู่บ้านเฮา เที่ยวหากัน บ้านโคกน้อย บ้านโคกประวาย เอ้า บ้านโคกน้อย บ้านโคกใหญ่ <laughs> ก็ผิดๆ เพี้ยนๆ มาแล้วมันนี่
ไปเลยพู
ยัง
ไปข้างในพูบ่เฮ็ดบ่ได้
น้ำห้วยก็โยบบกบ่เลย บ่ได้ก็เอาตัวใหม่
เออ อันนี้ก็จะ
ไป คือฟ้าคือฝนพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะใจฮ้อนใจร้นแหละ แต่มื้อนี้น่ะให้นั่นก่อน ให้ทำใจสบายโลดบัดนี้นะ วันศีล ฮำก็ฮำไปเลย งดปากงดเว้างดจ่ม กินหน่อไม้หน่อมันไปก่อน โอ้ ทางนี้อันมันต่ำลงจนสิปกหัว
บ่มีนะ
บ่มีทางคือนาเฮาจักเลย
โอ้ย แกะแม่น้ำมัน
เฮานาเฮาเห็นอยู่ได
ไกลทางเพื่อไปฮอด
เอาเนาะ นั่นน่ะ ตายแล้วกัน บ่พอแกงเนาะ
พอแกงหาอยู่แล้ว
มันขึ้นวิดเบิดเลยนะ มันสูงแล้ว มันขึ้นสูงแล้วทางนี้นะ มันบ่คือทางเฮาบ่จัก เนาะ ทางเฮาคือเดียวเห็นกระแดอยู่เนาะ ภาคนั้นบ่ได้ไปหาเนาะ หาแต่ภาคนั้น ไปเลาะแล้วก็ลงมาภาคนั้นติ
ข้ามได้บ่จ๊ะ
ฮะ
ข้ามได้บ่
ได้แล้ว ขัวข้ามมันโต่งแล้วได้ โต่งพอวอด เอาฮอดแล้ว เลาะภาคนั้นแล้วก็มาลงภาคนี้ ส่องแล้ววะ
น่ะแนวให้ดุมน่ะ
เฮ้ย
ดุมแล้ว
เอาถือ
เอาแล้ว
ทำดีแล้ว ไม่ได้หน่อยอยู่ ก็แห้งก็ได้
ก็แห้งก็เฮ็ด มันก็เฮ็ดบาด
เด้ นี่ หาเด้ ตกเลย ตกเงาพุ้น เออ เห็นนะ เงาอันน่ะ
เห็นบ่
เออ ก็โลด
ก็โลดก่อนเนาะ เดี๋ยวจังนั้นเนาะ มีอยู่เทิงอยู่เนาะ มันสูง
เอา หน่อไม้มันขึ้นในยามนี่ อันนี้ กล้วย กล้วยลง หน่อไม้อันนี้แหละแซ่บนะ เป็นหน่อบ่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลย ไส เกาะเบิ่งก่อน
ใน
เกาะรับตา เนี่ยแหละ
เนาะ ญาติมันถืกตาวะ เฮ้ย มีหลายอยู่บ่
นี่ทางนี้นี่ อยู่ในเกาะหรือว่าตัวไหนนะ
เกาะแล้วก็หลับตาไปนำได้ยัน
ตัวนั้นน่ะ เออ คอยดึงลงมา ดึงลงมามันเนื่องเลย หักเอาอะ เออ มันมีแต่หน่อไม้มันขึ้นเหี่ยว ขึ้นเหี่ยวแหละ นี่หลายเติบ ข้าวเดียวยังพอได้กินอยู่ดอกช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ ตกแล้งพุ้นแหละ เอา
ตกแล้งมันก็มีหน่อไม้
หน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เฮาปลูกเอาบาดนี่ ให้กินตลอดนะหน่อไม้นะ หักซะ คอ
เฮ้ย
เอาโลดน้ำพืชนะ มีอยู่อันหนึ่ง มันตกลงกี่นี่นะ ตัวยาวๆนะ เหงามันเลย บ่ อันตัวมันตกก่อนหน้านั้น ตัวปลายกินนี่ยาวเนาะ
เห็นแล้ว เห็นเป็นช่องอัน
ไปเลาะทางใหม่ บ่ได้เลาะไปทางหน้ามานี่
มันหักอันนั้นเลย
ยื่อเกาะเอาแล้วแหล้ว
บ่ มันพอดีซับเอานะ
บ่ ตัวซับบ่ได้ก็ซับ
มันสั่นนะ
นี่ นี่ เกาะเบิดก่อน จะเอาลงมาบาดเดียว
เอาเกาะเลย
สิเที่ยวขึ้นเอาลงมันยังซะ
มันแม่งอะ
คือมอมอแม่งเลย
แล้ว
ขึ้นมาจากวัด
พามาหมุนก่อนไว้
ขึ้นมาจากวัดก็พากันมาหาหน่อไม้เมือแกง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ นะ
มีแนวกินเนาะ ไปกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อมีแต่กิน กินมื้อหนึ่งสองคาบสามคาบ
แล้ว
จักสิหาหยังไหว เงินคำก็บ่ค่อยมี ซื้อกินแต่ละคาบก็บ่ไหวแล้ว เวียกงานการสร้างตัวก็บ่มี ตื่นมาค่ำมาลงแต่ไฮ่นาเนี่ยสิมีเงินมีคำ
ใช้มีดค่ะ
นำเจ้านี่ โอ้
ตัดเอาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาก็ปอก
เกี่ยวข้าว เปิดเพลงอีเซล
เดือดจนอ่ะ เกาะมา เดี๋ยวจังปอกอันนั้นน้ำดัง มันจะว่าไปสิได้ มื้อนั้นก็ไปสิได้
เห็นนะ
แต่ก็บ่ได้ปอก
เห็นนะ ปอกแล้ว คือบ่ปอกแล้วเลย
เอาปอกอยู่ หากแต่ว่าสิปอกเลาะไปนำสินะ เลาะไปนำ หาไปนำ แล้วก็ปอกไปนำ มันจังไวบะ
ปอกเมือแล้วก็แกงโลด
เออ ก็แม่นอยู่
สบาย แล้วก็บ่ได้หกเฮือนอีก
ตอนนี้ก็เอาตัดเอาซ่อมเอาปลายมันก่อน ปอกไปนำทาง เพื่อความรวดเร็วเด้ หา ยังทันได้กินข้าวซ้ำเนาะ ขึ้นมาแต่วัดก็พากันลงมาเลย
อยากแล้วจะมาหาเอา
อยากจะมาหา
กินให้มันแซ่บ มันจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาหิวๆ เมือนี่กินหยังก็แซ่บเนาะ <coughs> บ่ว่าแต่แนวกินอาหารหรูๆ หราๆ ดอก อาหารราคาแพงราคาถูกก็คือกัน คันอยากแฮงๆ นี่แต่บ่ายเกลือก็ยังแซ่บเลย
โอ้ย ปลามันอยากแฮงเด้อ ไป
มันหิวจะกิน เอาแม่ไม้ขอจะเอามายังเสียมบ่อยู่
เอ้า เออ ว่ามาหาไม้ว่าก็เอาเสียมน่ะ ไป
โอ้ย เคยได้เทื่อแล้วเสียมน่ะ ไปเลยนะ
เอาไปแล้วพุ้นละ ทางขัวแป้น
เอาว่าขึ้นเทิงพุ้น
บ่แล้ว ไปพุ้น มันบ่มีกอมันทางนี้
โอ้ย พวกนี้อยู่หอนะ
บ่
ลาบอยู่ ไปซะ
เอาไปก็ได้ มีบอล ปลูกมันอยู่สูง
อยู่สูงเอาบ่ถึงกับป้าไป มันบ่สูงมันบ่ถึงก็ปล่อยไปป้าไป เอาคักเอาแน่หลาย
ขัวพ่อขัวแม่ขัวโบราณโบราณตั้งแต่
ดึกดำบรรพ์
สมัยใดเนาะ ตะกี้อยู่กับเพียงกับหนานี่เลย
เอาตะกี้สิเด้น่ะขันเพิ่น
บัดนี้โดด โอ้ย ได้จังว่าลงจนฮอดพื้น
จักไม้หยังเนาะ ไม้ท่อนเดียวก็ดีๆ แล้วไม้
ไม้ลำเดียว ขนาดขัวบ้านต่อบ้านนั่นยัง
สิไปสิเบิดได้เด้น่ะ รุ่นลูกรุ่นหลานก็บ่เฮ็ดแล้ว เฮ็ดใหม่ อันนี้บ่แม่นเพิ่นอัน <coughs> ระลึกแม่นได้ บ่แม่นว่าอันรักษาแม่น บ่มีผู้เฮ็ด
มีเวลา
<laughs> ไปได้ก็ไป พอไปได้ก็ไป ปึกมาข้างนี้เลยบัด
แต่นั้นมันก็ถึก
ตัวข้างอยู่เทิงก็เป็นไง
ให้เอากระต่ายเข้ามาใส่อยู่นี่เป็นยัง
เอามาแล้วแหละ ฮะ ขนาดยังหลายใช่ไหม
โอ้ เอากอเดียวนี่ก็พอพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ หักไปกี่หลายนี่ อ้าว
ตัวมันข้างได้ใช่
เอากระต่ายมาใส่ก่อน เดี๋ยวสิมาเกาะเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเอากระต่ายก่อน ไว้นี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาเอากระต่ายดิ
เอาอย่างไว้ก่อน เอาไป
กระต่ายก่อนจ้ะ โอ้ ปลามันนี่ก็มีเด้นี่นะ โอ้ ตัวบ่อนอยู่ แต่ว่าถืกสอนบ่ได้ไปจ้ะ เอ้า เอ้า เฮ้ย
ไปเด้อ อันคนน่ะ
เอาวะ
เอ้ย นี่เนาะ กอเดียวก็ได้บักหลาย
พอดีแซ่บซะติ
ตกน้ำลงก็บ่แม่นง่าย
น้ำก็นอนนึงน่ะ อันมันค้างก็ข่อยเกาะที่นี่สองสามอันผู้ได้ค้างนะ แล้วมันหาบ่เห็น เดี๋ยวไปส่องเบิ่งข้างนั้นอีก เอาข้างนี้ก่อน เออ แดดส่องเข้ามาแล้วบัดนี้ โอ้ แดดส่องเข้าหาเฮาเนี่ย เฮาอยู่ห่มอะ ผีขางนี่ทันได้เกาะเฮ้ย เบิ่งได้ไม้ทางกันได้ ตกน้ำเลย
ข้างหลังนี่แม่นบ่ได้เดียวเลยเด้ จะเกาะอย่างเดียวเด้ แม่นมันพอดี
เกาะใหญ่แท้ เกาะแก่แท้
มีหลายอันเด้ เกาะออกมาหนึ่งก็ได้หลายเลย
เสียงปั่นข้าวสิแซวอยู่
ดีกรอบเลย
ไผกับข้าวนำฟ้านำฝน เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ ข้ามมาภาคนี้ยังหลายข้าวกันเนาะ ยังบ่ได้เกี่ยวเลย เกี่ยวข้าวเล็กน้อย
หากะเกี่ยวข้าวดอเนาะ ไผกะยังข้าวกลาง ยังข้าวกลางข้าวงาน นาแถวนี้แหละเพิ่นใส่ข้าวงาน โอ้จ้ะ
ยังไง
เนี่ย เอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้หลาย กอเดียว
คอยดึง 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 เครือได้นะ เอ้า มันของเครือได้ เจ้าดึงเครือนะ ดึงเครือวะ เด็ด
เกือบ เกือบ
เอาอีก หม่องเก่า
เกือบไป
นี่สามหน่อ สี่หน่อวะ คอยดึง เช็ด
เฮ้ย
ข้าง หม่องเก่า ต้องนิดนึง มันชัดลงพุ้นก็ได้ นี่
ไปทางไหน ข่อยอยากลงมาบ่ มันฟ้าว
ก็เงา
ฟ้าวอยาก สัตว์อยากสิ
สัตว์อยาก
แล้วอะ
คอยดึงได้คอหักนะฮะ ไปทันฮอดใส่แล้ว
ได้ฮอดหน่อไม้ใช่ไหมติ ได้หน่อไม้ให้พ่อเก่งท่านแล้ว
ยังอีกเลย เออ ป๊าด ดาดหน้าน่ะ อยู่ใกล้กัน
ตกน้ำบ่
เออ ใกล้กันกับน้อง
ตกน้ำพุ ยามได้ตกน้ำเลย
ตกเลยก็อย่ามัน มันหลายอยู่หน่อไม้ อันนี้ยังคักกอเดียว เฮ็ดข้างตัวนี้
เออ
เออ เอาอีก
เก่งเก่ง
หม่องเก่า หม่องเก่า เกาะสียาวคอยเกาะไหม มันห้าวลงมา เจ้าเกาะไม้ใหญ่ไม้แข็งอ่ะ เฮ็ด ตกบ่ เฮ็ดบ่ ข้างบ่ โอ้ย กอเดียวก็พอแล้วนี่ ปานใดเด้ กอเดียว ว่าหลายๆ คนกินเนาะ เมือกับเพื่อน้องเพื่อนุ่งอีกหลายคนเลย มากินมาเต้ามารวมกัน กินหน่อยก็บ่ได้แซ่บได้เพิ่นนี่ กินหน่อยคนก็
แกงหน่อไม้วะ แกงหน่อไม้
เฮ็ด ตำบักหุ่ง เฮ็ด
ต้องกินหลายคน บ่ได้บ่ สูงเนาะ เทิงสูงเนาะ สูงเนาะ
ไปเกาะข้างนั้นวะ
อ่ะ โอเค อ่ะ ปอกหน่อไม้เพื่อ
เกาะข้างนอกเนาะ เอา ปอกก่อน ปอกก่อน ปอกแล้วจะออกไปพู้นเลย ปอกเอา สอมเอา เดี๋ยวสิให้ป้าใหญ่เพิ่นปอกนำ แล้วก็ลุงใหญ่สิเป็นคนเกาะบาดนี้ กะว่าพอแกงแล้วก็สัญญาณเมือเลย ขึ้นมาแต่วัดแล้วก็วางเครื่องวางของแล้วก็มาแล้วได้น้องเอ้ย ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแต่เช้า พอดีแล้วเผื่อขึ้นเนี่ยลูกมาแต่โรงเรียน
11 9 โมง 10 โมงแล้วใช่ปะ
แม่น
9 โมง
9 โมงประมาณ
9 โมงกว่าเนาะ
ตอนนี้ก็ยัง
9 โมง
พักผ่อน บ่ได้เกี่ยวข้าว เมื่อวานนี่เพิ่นปั่นข้าวขึ้นเรียบร้อย ยังรอแต่ข้าวกลางเฮาบาดนี้ ข้าวกลางเฮาก็พุ้นแหละ อีกจักอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ หรือว่า 2 อาทิตย์พุ้นแหละ ให้มันมั่นอกมั่นใจก่อน ว่าฝนเพิ่นสิบ่มาอีกบ่ ลงไปหยังเด้น่ะดำเอ้ย
เพิ่นว่า 40 กว่าว่ะ บ่าวคำเราเปิด
ลงไปหยังเด้
ไปลงเลยเนาะ เดี๋ยวจังต่อคลิป
เดี๋ยวจังต่อคลิปเนาะ เดี๋ยวเพลงสิเข้ามันผิดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่าวคำเพิ่นเปิดเพลงไง ใกล้นา
เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเกี่ยวข้าวเพิ่นเปิดเพลง
หาหน่อไม้ก็ม่วนฉะนั้นอยู่ติ ทางบ่าวคำเพิ่นเปิดเพลงสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาบัดฟ้าจังหา ก็จักสิเข้าเพลงเข้าคลิปเฮาหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเปิดเพลงเปิดลำ เพราะว่านาเพิ่นใกล้ เพิ่นบัดฟังลำอยู่ในพี่ใดพี่น่ะ หั่นน่ะ เห็นบ่ เราเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆ นี่ เราเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆ น่ะ เราบัดเปิดเพลงไว้อยู่เทิงเถียงนาแล้วผู้เนาะ โอ้ บ่าวคำนี่ม่วนดีเลย พอม่วนนำลาวเนาะ <laughs> มาหาหน่อไม้ก็ม่วนติ ได้ย้อนนำบ่ ธรรมดาเด้เนาะ ได้ย้อนนำ ได้ฟังเพลงฟังลำไปนำ อุ้ย หลายเด้อเฮ้ย ก่อนนี่กะ หันตกไว้เลยเนาะ นี่หาเอาตัวมันใกล้นี่ ได้ตัวไกลนั่นได้จังเกาะมัน บ่แล้วตัวใกล้ หาเอาตัวใกล้กะว่าพอแล้วก็ย่าสินะ กะว่ามันพอ เอาพอแกงเนี่ยพอนะ พอดีกินแซ่บ พอดีกินแซ่บแม่นยาด้วย เอาหลายแกงมากินมาแซ่บ เอาโลดน่ะ แหนงมันหลายให้มันเจ้า เนาะ อ่ะ แดดได้บาดนี่เฮ้ย กินนี่ว่าบดเนาะ วันนี้คือฝน อันคือฝนสิตกว่ากินนี่ วันนี้บดแล้ว แดดแล้ว เว้ากลับหน้ากลับหลัง โอ้ยเนาะ จังแม่นมัน น่ะ มันก็เอาได้ทั้งเกาะทั้งน่ะ หาหักเอาแถวอันนี้ก่อน ใกล้ๆนี่ก่อน หลายปะ หลายติ หลายอยู่เนาะ แล้ว หน่อไม้ หน่อไม้ยามนี้มันก็อยากอันบ่ค่อยงามปานใดเด้ เพราะว่ามันอยากแมงเนาะ มันหัก อัน มันอยากสูงเบิดเลย มันอยากขึ้นลำขึ้นต้นเบิดเลย เฮ้ย <laughs> สัตว์หมด มันเอาบ่ได้ก็บ่เอากว่า แต่ก็หาเอาตัวมันง่ายๆใกล้นี่ น่ะแหนงมันน่ะใกล้ๆนี่ หักมาได้หลายเติบเลย นี่ ได้หลายเติบเลย เอาอีกกอนี่พอแกงได้เมือเนาะมันเนาะ เอากอนี่พอบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้แกง ได้พอแกงแล้ว ได้หลายเติบเลยเนาะ จนสิเต็มตะกร้าเฮาหนึ่งมึงน่ะ เต็มกระตาหนึ่ง
เน่า สามพ่อ
ไป ทำงาน น่ะ โอ้ ได้เต็มกระตะกร้าเลย ไป ไป ไปย่าง กลับ กลับบ่ พอบ่ เอา พอ พอไปกอหน้าอีกแล้วติ กอหน้านี่ก็เมือได้บัดนี้ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เต็มตะกร้าหนึ่งเลย นี่เด้ กอนี่ครับเบิ่งเนี่ย กระชองอยู่ มีบ่
หลายหน่อไม้เนาะ
ฮะ กระซองมันกอนี่ก่อน มีเดี๋ยวบ่ โอ้ย กระชนห่มก่อน แดดเลย นี่น่ะเองมัน โอ้ย หน่อบักใหญ่นะเฮ้ย เอาเดียวนี่ก็พอ นี่ เอาเดียวนี่ได้มัน นี่ครับ หีบเอา <laughs> เฮ้ย อย่าม่วนลื่นบ่ค้ำหลาย
เอา เราเปิดจะเอามีผู้เต้นผู้ยอดมันก็
โอ้ย ก็มีหั่นแหละ
เสียไฟผิด
โอ้เร็ว ไฟเสีย
หลายที่เลย
หลายหั่นแหล้ว หักเอากอนี่ เอาใหญ่นั่นก็พอ น่ะแหนงมันนี่ โอ้ แต่แหนงมันก็มีหลาย เอากอนี่ก็พอบัดนี้ บ่ได้จับเลยนะ เฮ้ย ยามนี้ก็มีหน่อไม้ใหญ่นะเว้ย ใหญ่ซ้ำนี่
แหนงหลายแท้นี่
หักเอาแหนงมัน เอา เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่ก่อนเด้อ เอาตะกร้าเข้ามาในก่อนเด้อ อ้าว นะ หักเอาแหนงมันน่ะ หลายจ้ะ หักเอาแต่แหนงมันก็พอนี่ แหนงหลายซ้ำกอนี่พอเลย น่ะแหนงมัน โอ้ย บ่เอามือเจ้าน่ะ มันบ่ได้มี มันบ่ได้
ข้างตา
บ่ <laughs> เห็นว่าหักเอานะ อันสูงมันบ่พาเอาก็ได้ เอาอันต่ำมัน มันงามติ อยากได้ตัวมันงามบ่ งามก็เอา ซะก็เอา โอ้ย ตกใจเบิด ก็เอากอนี่ก็พอแล้ว เมือแล้วบัดนี้ ได้หลายเลย น่ะแหนงหัวเจ้าได้ใช่บ่ เอาบ่ แหนงน้อยเลย
นี่ โอ้ย เชย บ่เอา
แมงบ่ ขนาดยังสองอันใกล้กันหั่นนะ โอ้ย จักบ่ก็เอา ได้แล้วหั่นก็ได้ โอ้ย พอแกงเนี่ย มันเนี่ยเต็มตะกร้า เต็มตะกร้านึง ปานใดเด้ มันเลิกแล้วนะเฮ้ย มันแข็งแน่นะ พอแล้ว พวกเนี่ยได้หลาย ได้เต็มตะกร้าเลยได้
เอาบัดหน้าแล้วมาเอาอยู่เด้อ
<laughs> เอาบัดหน้าแล้วมาเอาอยู่นี่รถติ มาแล้วพอเมือรถบ่ มาเดียวรถบ่ โอ้ย จับเอาได้ก็ได้ได้ไป <laughs> เอ้ยนะ โอ้ พอได้บ่ ไป พอได้ อ๋อ ได้เต็มตะกร้าพี่น้องเอ้ย เต็มอันตะกร้าหนึ่งเนาะ กับอัน ท่านเมือฮอดเฮือนพุ้นกะปอกอยู่เฮือนพุ้นเลยแหละ ไปได้หั่นน่ะ เก็บเอาได้หั่นน่ะ นี่ สองอันนี้หั่นน่ะ ท่านได้หักอยู่ ฮะ ขอหักกับป้าอย่างนี้เนาะ ไว้ให้คนเกาะ
ถ้าเกิดอยู่ลงหาเจ้า
โอ้ย แบกเมือยัง ก็ตัดเอาไม้แล้ววะ เมือแล้วก็ตัดเอาไม้เลย ยัง ปอกได้แล้วบ่ สิดอกไป หิ้วออกมาเนาะ ไป เดี๋ยวปอกเมือนำทาง
สวด สวด สวด
ปอกเมือนำทางกับอัน เอาเมือบ่ขอนะ ไว้ยังอะ โอ้ย
ไปก็ใครแน่ บ่ได้ตัด
ไป ถือฮอดโคเมือนำบัดนี้ ไป ไปซะ เมือพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หลายเลย แกงเลย เอาอีกบ่ ผักกะแยงข่อยเด็ดได้กินให้ยายว่าอยากได้อีก ไป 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 เมือหา
ยามนี้ใส่หลายจะคิว
บ้า งามเลยสิ หอมๆ เนี่ย ผักกะแยงงามๆ นำไฮ่นานี่ เอาไหม เด็ดเอาอีกแม่จักอัน มันงามเลย แต่อ่อนมัน งามงามพุ่นน่ะเนาะ
เอาตัวใด
เออ เอาตัวใดก็ยุ่มหมดอะ เนี่ย ยุ่มมาสักหน่อยแล้วก็พอเลย เพราะว่าเมือตื่มกันของข่อยกินนี่ ยันว่าจะกินมะขามสินะ เฮ็ดเบิ่ง มะขามก็งามหางาม กินสุก ขาม ยุ่มเอาทั้งหญ้านะ เดี๋ยวก็มาเลือกเอา พี่ให้มาเอาแจนี่ เอาแจนี่เดี๋ยวเมือมันนี่ มาตื่มกันเมือกินมะขาม ไป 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 พอ พอ พี่น้องเอ้ย เนาะ เมือ
มาแต่เช้าพุ้นคือบ่ได้ฮอด
แดดได้บัด
บ่ได้ใส่เลย
แต่เฮ็ดคือเป็นภาพเลยติ
มาแล้วเพราะว่า มาแต่เช้านี่บ่ได้แดด แดดแล้ว
ตกขัวตรงนี้ใช่เด้อ <laughs> นะ ขัวโบราณนี่ โบราณมากเลย เอ้า ตุนมานำบ่ ไป ไป
ไป บ้าน ฮอดบ้านเฮาปุ๊ด
มาขวมภาคนี่แม่นเห็นบ้านเฮาติ ขวมภาคนั้นเห็นบ้านน้อย